นี่โหนึกว่าไม่อยู่ครับ
โอ้ไฟ ไฟใหญ่มาก
โอ้
สาร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลากันข้างทางวันนี้นะ
ค่ะ
ก็นะนะบอกว่าเฮ้ยอยากให้ตกปลา อ่าแบบปะทะกันนะสองคนก็วันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปปะทะกันให้ดูนะวันนี้ก็เอ่อที่จะจริงๆกันแดดมันร้อนจริงๆวันนี้
ร้อนมากสี่สิบองศา
เออ อยากกลับบ้านแล้วจริงๆวันนี้แต่ว่าว่าเกาะกลับไม่ได้อะเดี๋ยวทำคอนเทนต์นี้ให้นะนะก่อนละกันวันนี้อ่าตัวเหยื่อที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นเหยื่อเหมาะกับหมายแล้วกันแต่ว่าในตระกูลกบยางของอาร์มันโดนะครับแต่ส่วนตัวของหนูเล็กเองเนี่ยผมไม่รู้เขาใช้เหยื่ออะไรนะใช้ใช้อะไร
เล็กก็จะใช้เป็นตัวใบเดี่ยวนะคะ อันนี้คือการชอบส่วนตัว นี่
ใช้ตัวไหนใบเดียวอะ
เป็นใบเดี่ยว เป็นตัว เป็นตัวทั้ง ทู เอ็น ใบเดี่ยวนะคะ แล้วก็ตัว
ตัวมังกากับกิ้งกา
กิ้งก่า อ่า มังกากับกิ้งก่า
อ่า
นี่ ชอบเหมาะ เหมาะ เหมาะอันไหนเลยก็จะใช้อันนั้นนะคะ นี่เป็นใบเดี่ยวทั้งคู่ เพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่ใบ ไม่ใช่ใบ ใบคู่ไม่ดีนะคะ แต่มันเป็นการชอบส่วนตัวเฉยๆนะคะ
อืมแล้วผมจะใช้ อันนี้ เออเราใช้อันนี้
อืม
มังกากับแมงวัน ลองดูลองดูลองดูวันนี้นะครับลองดูเพราะว่าหมายที่จะเข้าไปดูตั้งแต่เมื่อวานนะที่จะเข้ามันจะเป็นแบบหมายปลาสาหร่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมด้วยด้วย
มันเหมาะเหมาะที่กับจะใช้ใบเดี่ยวมากกว่า
อืม ด้วยหมายด้วยอะไรเนาะ เล็กก็เลยจะใช้เป็นใบเดี่ยวซะส่วนใหญ่
แล้วที่สำคัญนะครับวันนี้ผมมีคันอีกหนึ่งคันเป็นราคาราคา ประหยัดมาบอกนะนะนะครับแต่ตัวนี้เป็น Top Snakehead แต่ตัวนี้เป็น Top Snakehead ธรรมดานะครับเดี๋ยวซึ่งผมเดี๋ยวผมจะบอกสเปคก่อนว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวฟังจากหนูเล็กอีกทีนึงนะครับตัวนี้สเปคมันเนี่ยจะเป็นด้ามยาง อี วี เอ นะครับเป็นอย่างนี้จับถนัดมือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ blank เนี่ยจะแตกต่างกับ Mix โดยสิ้นเชิงนะครับ Top Snakehead นี้จะเป็น blank สไตล์ของอเมริกาแต่ตัวนี้จะเป็น blank สามสิบหก ที ก็คือสามสิบหกตันนะครับเขาเรียกตันในในในอ่าอ่าในเขาเรียกว่าไงในในในโรงงานที่คันเบ็ดเขาเรียกกันนะครับเป็น สามสิบหก ที นะครับก็คือแบอ่าตัวนี้จะความยาวฟุตแปด weight อยู่ที่หกสิบห้านะครับแล้วตัวเนี่ยครับตัว blank ของเขาเนี่ยจะพันด้วย X-Cord ทั้งคันนะครับเห็นไหมครับ นะครับตัวไกด์เองเนี่ยก็จะเป็น ไกด์เซรามิกธรรมดาซึ่งไม่ใช่ไกด์ฟูจิจะแตกต่างกันนะครับแต่ตัวนี้ราคาจะประหยัดกว่านะครับตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะแล้วเดี๋ยวส่วนเรื่องเนี่ยคือผมอ่ะเป็นนักตกปลามืออาชีพอยู่แล้วนะครับก็วัดปลาติดหรือวัดปลาไม่ติดมันคือมันมันเราเราอ่านขาดอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูกับมือใหม่ว่าที่เขาใช้มาสองวันเนี่ยสองวันเนี่ยวันที่สามเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างอะ
ก็จากที่เล็กใช้มานะคะ ส่วนมากเลยนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือในด้วยแรงผู้หญิงเนาะ แล้วก็เป็นมือใหม่วัดทะลุหมดนะคะ สำหรับสำหรับคัน Top Snakehead ตัวนี้นะคะ
วัดไกลไหมวัดปลาปลากินไกลสุดประมาณกี่เมตร
อ่า
ยี่สิบ
ได้ ยี่สิบ ยี่สิบได้
ทะลุไหม
ทะลุ
ทะลุ
ยี่สิบ ก็ทะลุนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นคันที่เป็นตัวถูกลงมาแต่ว่าใช้วัตถุดิบปานกลางไม่ได้โลนะครับไม่ได้โลต้องต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนไม่ได้โลนะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ปานกลางนะครับสามารถที่ว่าอ่านะนะน้องๆเรียกว่าน้องๆน้องๆคนที่ทุนงบน้อยๆอยากจะใช้คันท็อปใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ
ใช่ อืม
Mix จะไม่ได้เลยนะครับคนคนละเรื่องนะครับคนละเรื่องนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือใช้ได้เรามาใช้ให้ดูแล้วว่าเฮ้ยมันใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
ราคาถูกกว่านะครับแต่เรื่องทรงเหยื่อนะครับก็ Mix จะแม่นกว่าและไกลกว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับส่วนการวัดปลา Mix จะได้ไกลกว่านะครับตัวตัวนี้ก็ประมาณยี่สิบเมตรยี่สิบห้าเมตรก็ถือว่าโอเคแล้วทำ
ใช่ มัน มัน มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะสำหรับตัวเล็ก
เรา เราตกปลากันจริงๆเราตีกันประมาณสักข้ามคลองสิบเมตรสิบห้าเมตรก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะถือว่าโอเคครับราคา
ใช่ ใช่
หนึ่งพันสองร้อย บาทถือว่าแบบเป็นแบบคันที่มีคุณภาพอีกหนึ่งคันแล้วก็ราคาถูกลงมาเท่านั้นเอง
อืม โดยส่วนตัวเล็กก็ชอบนะคะ ก็คือชอบมาจากตัว ตัวมิกเลย ก็คือสำหรับงานปลาช่อนเนี่ย มันก็ตอบโจทย์ ตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วก็ราคาเพื่อนรัก ราคาดี ราคาน่ารัก ต้องไปหาซื้อกันนะ ส่วน
ตามร้านตามร้านวัวตกปลา
ใช่ ตอนนี้มีขายทั่วประเทศแล้ว
ทั่วประเทศแล้ว
ไปลองดู
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งเชื่อเล็กนะ ต้องไปลองเอง ว่ามันจริงอย่างที่เล็กพูดหรือเปล่า สำหรับลอกนะคะ นี่ แอเกียสไปรัล ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับงานทุกอย่างเลย จะกระพง จะชะโด จะปลาช่อน ปลาอะไรก็ใช้ตกได้หมดนะคะ ตัวนี้
จริงๆมันเป็นรอกที่ ทนอีกหนึ่งอีกอีกหนึ่งรุ่นนะจริงๆแบบ
อืมเล็กชอบนะ
ตีไกลนิ่มแล้วก็เบาเบากว่าด้วยเบากว่าด้วยเฟืองขับเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่าเฟือง pinion gear เป็นทองเหลืองอยู่ซึ่งซึ่งอลูมิเนียมตัวนี้จะผลิตออกมาเนี่ยให้ทนทานกับการเสียดสีของทองเหลืองนะครับเพื่อแล้วก็ด้วยลดน้ำหนักเบาลงมานะครับตัวนี้ดีมากนะครับลองไปดูนะครับ พันแปดร้อย นะครับตัวนี้นะฮะ ลองถ้านาคนไหนใช้ครับโหตีลื่นตีไกลด้วยนะตัวนี้
ใช่
ลองดูนะลองดูนะแล้วตัวส่วนตัวแขนเนี่ยผมเอาไปแต่งเองนะครับแขนตัวนี้จะไม่ได้ให้มานะฮะ ส่วนสายวันนี้ที่ใช้เป็นสีขาวนะแต่ใช้มา สองสาม วันแล้วมันก็เลยดำๆนิดนึง
อืมแต่ดำๆหน่อย
นะครับพีสอง
เป็นตัว original ของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือเหนียววัวตายควายล้มไปเลยทีเดียวเชียว
จริงๆอ่ะผมจะบอกงี้ว่าไอ้สีน้ำเงินที่เราใช้กันอยู่ถักแปดเนี่ย พี สอง อ่ะกับอันเนี้ยมันคือตัวเดียวกันแต่ซึ่ง
อืม ใช่
ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีขาวนะนะบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเปื้อนง่ายก็เลยไม่ได้ชอบจริงๆยังผลิตอยู่นะแต่ว่าจริงๆตัวนี้มันไม่ได้เคลือบสีผมรู้สึกว่ามันจะแบบมันน่าจะแบบดีกว่าไม่ได้เคลือบสารให้แข็งตัว
อืมเนาะ แล้วก็ อืม
มันไม่ได้เคลือบแบบเหมือนเทียนนะบางบางบาง พี อี บางรุ่นมันจะเคลือบเหมือนเทียนเทียนเวลาเราหมุนมามันจะเป็นแบบขุยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันไม่ได้เคลือบ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เราจริงๆที่เราทำเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ใส่ใส่เป็นเป็นตัดม้วนมา บางทีเราใส่มาเป็นหกม้วน บางทีลูกค้าอยากได้แบบว่าซื้อสองม้วน
ใช่ ก็ติดกันไปเลย
ก็ติดกันไปเลย ไม่ต้องมานั่งซอยเผื่อบางทีใช้ไม่หมดม้วนก็ไปใช้อีกม้วนนึงต่อ
ใช่ แต่ เอางี้คือมันเหมือนกันแล้วแต่ละนะจะชอบว่าจะไปใช้แบบไหนแต่ว่าอันนู้นอันอันที่เป็นสองร้อยหกสิบจะเป็นโลมันจะเล็กโลหมายความว่าม้วนมันจะเล็กลงแต่ว่ามันจะเป็นม้วนต่อม้วนม้วนต่อม้วนแต่ตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นม้วนติดติดกันหกม้วนบางคนซื้อสองม้วนก็ตัดไปเลยเนาะเพราะว่าเพราะว่าลอกหนึ่งตัวเนี่ยมันหมุนไม่หมดอยู่ละ
อืม ใช่ อืม อืม ใช่ตัดไปสองอัน หมดไม่หมดอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องไปเสียทิ้งทิ้งเนาะจะได้ไม่ต้องไปทิ้งเออก็ต่อกันไปเลย
ห้าหกสิบเจ็ดสิบเมตรใช่แล้วก็ต่อกันไปเลยอะไรนะครับ โอเค ขายของเยอะละเดี๋ยวไปตกปลาเขาขายของแม่งก็บอกว่าขายของแม่งก็ไปสิบนาทีแล้วคืออันนี้คือการอธิบายให้ฟังนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยนั่นนี่การนั่นเรื่องขายของอย่างไรไม่ใช่นะอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จะได้เข้าใจว่าอ่าบางทีมันมีคำถามใต้คอมเมนต์บางทีเราตอบได้ไม่หมดแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ขายของ ใช่ค่ะ ใช่บางทีอยากรู้ว่า เอ้ย ไอ้คันที่เราใช้เนี่ย มันดียังไง รอกมันดียังไง
อืม ใช่แต่แต่ถ้าอยากได้ก็ไปหาซื้อกันเอาแต่ว่าเราอธิบายให้ฟังว่าจะซื้อไม่ซื้อนี่ก็อีกเรื่องนึงนะเอาอธิบายให้ฟังให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็ไปพิจารณาว่าเฮ้ยเราควรจะใช้แบบนี้หรือเปล่าเท่านั้นเองโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปตกปลากันดีกว่านะเดี๋ยวสายแดดโคตรร้อนนะวันนี้เอาแค่ประมาณสักจริงๆอะตั้งสองวันนี้ตกปลาแค่สิบเอ็ดโมงแล้วก็พักถึงบ่ายสามบ่ายสามแล้วก็ตกใหม่ครับ
เรา อืม ใช่ เนาะ อืมร้อนจะละลาย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูตกตกปลากันวันนี้ว่าจะได้ปลาทั้งหมดกี่ตัวไป
โอเคค่ะ ไปลุยกัน เราไปล้วงมาจากฝั่งโน้นนะคะ สายเค็มๆ เสร็จกิ้งก่า ทวินมินินะ กิ้งก่า สุดยอด เฮ้ยปลาไล่เหรอวะ น่ะปลาไล่ ใช่เหรอวะ
มันขึ้นเยอะนะ
ปลาไล่หรือปลาขึ้นปลาดีๆ ปลาไล่หรือปลาขึ้นเอาดีๆ
เดินแล้วก็อย่างเท่เลย
บอกแล้วเซนส์มีความรู้สึกว่ามันจะได้ปลา ใสสวย กิ้งก่าจะไม่รอดยังไงล่ะ ทวินมินิชุดนี้โคตรเด็ด คันนี่นะ แอร์เกียร์ top snakehead ตัวธรรมดานะคะราคาพันสอง วัดแน่นๆเลยทะลุทุกตัวนะ นี่สุดยอด ทวินมินิไอแหลกไม่แดกย้ายหมาย อิ่มไหมนี่ไปแล้วมั้ง
ขี้เดียด เหรอ
ว้ายขยับอยู่หลายที ขยับอยู่หลายทีก็ลองเจ๊ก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 ดูนะคะ กิ้งก่า กิ้งก่านะคะ ยอด กิ้งก่าคู่คู่โลก ทะลุไปเลยนะคะโอ้ ยืนลำบากนี่ แบบนี้สภาพนี้ก็ไม่มีทางหลุดแน่นอน ทะลุ ทวินมินิ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ไอตัวนี้นะมั้งกินปลาแล้วหมดอ่ะ โอ้โหไม้เดียวเลย กิ้งก่าพาเพลิน แน่นๆเลยจ้ะ สุดยอด กิ้งก่าชุดมินิ ตัวรัดเก้าก็เด็ดนะ แต่ว่าพอดีว่าอันนี้ชอบส่วนตัวชอบใช้ใบไม้เดี่ยว อันนี้ชอบส่วนตัวจริงๆ แต่คือมันก็เด็ดทั้งคู่นะคะ สุดยอด
เลยได้เลย
ตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันไปไหน
โดนไหม
โอ้โหไฟ ไฟแบบ ไฟใหญ่มาก
โอ้โห
เดี๋ยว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  keeper keeper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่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  เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
มันจะหล่นน้ำนะ
ไหนวะไหนวะ
อยู่นี่อยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยใครมาดึงกูหน่อยดิวะ แล้วหัวจะทิ่มแล้วไอ้สัตว์
เร็ว เร็ว
แล้วไอ้เหี้ยหัวทิ่มแล้วเดี๋ยว
ดึงเอวดิ
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยหัวทิ่มไอ้เหี้ย ไอ้ปลามันจะหลุดเลยอ๋อ ไอ้เหี้ยหัวมันจะทิ่ม
โอ้ ไซส์ใหญ่มาก
กินเลยวะ
โอ้ กิ้งก่า ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้โห ดูกำปั้นดีกำปั้นเล็กไปเลยอะ
โลโลกว่า
ดูดิ
สามดิ
กำปั้นเล็กไปเลย โอ้โห โคตรใหญ่
นี่ตรงนี้เรามาตีรอบนึงนะ
ใหญ่มาก เหมือนจะดำๆหน่อยๆนะหัวเบ้อเร่อเลยอะ
ทำไมดาบนี้มีสองอ่ะ
เออ โห ดูเทียบเทียบไซส์ความยาวแขน โห แขนนึงอะ แขนนึงอะ ใหญ่จริง กิ้งก่า ดูดิ หลักฐาน กระโดดกัดเลยนะสองทีอึบอึบ สุดยอด ตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย ทวินมินิ
วันนี้เราเป็นไง ชิวแล้ว
<laughs> ชิล ก็หกแต้มไปแล้ว เราก็ให้เขาตีเสียสละ เพราะว่าเราคือผู้นำ เรานำแล้วเราก็ต้องให้เขาตีบ้างอะไรเงี้ย คือเราเบื่อแล้วสะบัดทิ้งไปมั่งอะไรมั่งเนาะ ปลาเยอะแยะ
ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหเยี่ยไล่น้ำนนเหมือนน่ะ เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่โอ้โหนึกว่าไม่อยู่ครับ นะดูเช็คเขาเล็กสายนะครับเป็นเป็นบ่อขุดหน้าดินนะตรงเนี้ย นี่ ไบโอครับ เหยื่อเล็กระดับโกไม่โผก็บานไบโอเข้าเต็มสองเล่มเลย จัดไบโอ อืม ปลาอะไรปลานิลเหรอ ไปน้ำหวั่นไปเลยอ่ะ อือฮึ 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 แองขุดหน้าดินครับ ซ้ายใกล้ๆกันเลยนะ ที่เขาขุดหน้าดินแล้วเขาทิ้งไว้นะครับไม่ได้ห่วงนะ รถขี่มาเจอนะครับขออนุญาตเขาไปแล้วเขาบอกไม่ได้ห่วง นะครับปล่อยบัวขึ้นไปแล้วนะครับนี่ ไบโออย่าระดับโกไม่โบก็บาน เกือบเป็นตะไคร่แล้วเนี่ยเนี่ย อุ้ยโอ้ อุ้ยนี่ไงโดนเลยครับ ลงทุบโดนเลยครับ โอ้ยใสสวย ไบโอครับ ลงปุ๊บโดนเลย ติดแบบตีลงป่าผักแล้วก็ย้อยลงมาโดนเลยนะครับ ใสสวยอะ ใสสวยอะวันตัวเนี้ย ครึ่งโลกว่าครับกินไบโอ ยังไม่ทันเคาะเลยครับลงมาเปาะกินเลยนะครับ เข้าเต็มสองเล่ม สองเล่มเลยครับ เต็มเล่มหนึ่งข้างๆนี่ไบโออย่าเลยแบบโกไม่โบก็บานใสสวย ลงโบ๊ะกินเลย นี่ไงเธอ ไอ้อยู่วะอยู่วะ หรือล่วงน้ำไปแล้ว อยู่วะ เหมือนจะไม่อยู่ว่ะ อยู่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  ฮึบโอ้ยดิอ่ะ มังกา นี่เราไปตีข้างในไม่ได้นะเพราะว่ามันออกมากัดตรงริมๆเลยเราเลยลงไปข้างล่างไม่ได้เพราะรู้ว่าปลามันก็น่าจะอยู่ชายๆเปลี่ยนมาใช้มังกา ได้ปลาดีมากครับ นี่ครับทวินทูเอ็นมังกา ตีเน้นๆนะเห็นเป็นกัด เต็มๆนึกว่าหลุดไปแล้ว โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้โหนึกว่าไม่โดนเข้าแล้วครับยังโดนนะครับมังกา แม่นแม่น ตั้งมังกาหรือแต้มที่ที่สองแล้วเนาะ นี่นะ เหยื่อเล็กระดับโกไม่โบก็บานมังกาได้ห้าแล้ววันนี้ทุลักทุเลมากนะครับอากาศร้อนด้วยพักนานด้วยนะครับก็ตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยเพิ่งจะได้เริ่มตกประมาณเอ่อตั้งแต่เช้าเจ็ดโมงตกจนถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็พักยันบ่ายสาม แล้วก็ออกมาอีกนะครับ นี่นะครับมังกานะครับ ทูเอ็น นะครับก็ได้ เอ่อได้มังกามาสองแล้วก็ได้ ไบโอมาสามตัวนะครับมังกา ทูเอ็น ครับ สวยๆ นะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับวันนี้หาปลายากนะ
จริง
ร้อนมันมันร้อนมันร้อนมากที่ผมตีเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบ
ร้อน
สี่สิบองศาแล้วก็เช้าเราออกกันตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงไปพักกันช่วงสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายสาม
ใช่
ก็เลยแบบหาปลายากปลาก็กินยากขึ้นนะครับอ่าบางทีอ่ะมันร้อนจัดๆมันก็ลงไปน้ำลึกมันไม่เกาะตลิ่งมันก็เลยตียาก
อืม แล้วก็ด้วย ด้วย ด้วยที่ช่วงนี้น้ำมันน้ำมันแห้ง
น้อย
น้ำมัน มันน้อยลงด้วย
ใช่ เราก็ตีตามอ่างเก็บน้ำเล็กๆหรือว่าตามแบบอ่างที่เขาแบบดูดน้ำเข้าไร่อะไรเงี้ยที่เขาไม่ห่วงนะครับก็ วันนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็สิบเอ็ดแต้มเนาะเธอได้กี่แต้ม
ใช่หก
หกผมได้ห้านะครับก็ผมจะเป็นลม ไม่ไหว วันนี้แบบอ่อนแอมากก็สามวันที่สามแล้วอ่อนแอมากนะวันนี้วันนี้ผมได้จากผลงานของไบโออ่ะมาสามตัว
ใช่
รู้สึกนะแล้วก็มี ทู เอ็น สองตัวเป็นห้านะ
ส่วนเล็กนะคะ เล็กจะ ใช้เป็นกิ้งก่าทั้งหมดเลยนะคะ ในชุดมินินะคะ อันนี้คือ คือไม่ใช่ว่าอีกตัวไม่ดีนะคะ อันนี้คือเล็กชอบส่วนตัวนะ เพราะว่าหนึ่งคือเล็กออกแบบเองคือ แล้วก็ทั้งตัว ทู เอ็น ที่เป็นใบเดี่ยว แล้วก็ตัวกิ้งก่าที่เป็นใบเดี่ยวนะคะ เล็กจะเป็นคนออกแบบ อันนี้คือชอบส่วนตัว ที่คู่กันตัวรัดเกล้าก็ดีเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่ชอบใบคู่นะคะ
แล้วก็วันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็หยิบเอาคันนี้มาใช้นะครับ Top Snake Case ตัวธรรมดา ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้จะเป็นแบงค์ สามสิบหก ที นะครับแล้วก็เป็น X-Cross ทั้งคันแต่ว่าไกด์ตัวนี้จะเป็นไกด์เซรามิกธรรมดานะครับซึ่งระบายความร้อนได้แต่ว่าจะไม่ดีเท่าฟูจิถ้าเราบอกกันตรงๆนะแต่ว่าก็เล่นได้ราคาประหยัดประหยัดนะครับก็ก็คือวัด
ใช่
Power Lift ก็โอเคถือว่าในระดับหนึ่งนะฮะ
แต่ แต่ก็วัด วัด เล็ก เล็กก็วัดทะลุทุก ทุก เกือบจะทุกตัวนะคะ ส่วนมากที่วัด วัดทะลุหมดเลย
อืมเหมือนกันวันนี้ก็
ใช่
วันนี้ก็มีหลุดนะหลุดไปประมาณสักสองตัวแต่ว่าตกปลามันเรื่องธรรมดาครับมันมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับก็สายก็เป็น Armando พี อี นะตัวนี้เป็น พี อี สองเป็นสีขาว
โคตรเหนียวเลย ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิมลิมิต
ใช่ใช้มา
เอ่อ original ของเราเลยนะคะ
วันนี้วันที่สามแล้วเนาะหูแรงก็หมดแล้วใช้มาสามวันแล้วนะก็โฟโอก็เป็นสามสิบปอนด์นะวันนี้มาใช้แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะผมมีอ่าทั้งหมดหลายคันนะครับก็จะคัดมาใช้วันไหนแบบว่าไปเจอหมายที่มันปลาใหญ่หน่อยก็ใช้ที่มัน
ใช่
สายใหญ่หน่อยนิดนึงนะครับแต่ว่า พี อี ก็เป็น พี อี สองปกติธรรมดาใช้ได้
ใช่ รอก ขาดไปไม่ได้เลยนะคะแอร์เกียร์สไปรัลนี่นะคะ มีทั้งสองสีนะคะ มีสีเทาแล้วก็มีสีเขียวที่นิกใช้นะคะ เด็ด ทั้งคู่นะคะ ทั้งสีไหนก็คือเด็ดแล้วแต่ใครชอบสีไหนเลยนะ
โอเคเดี๋ยวมาดูปลากันนะครับก่อนที่จะจากลากันไปมาชมปลากันก่อน ก็สามวันนี้ผมแทบไม่ได้ปลาไซส์โลเลยนะได้แบบแต่ครึ่งแบบครึ่งโลอะไรเงี้ยเนี่ยดูปลาดิ ดูหนูเล็กตัวนี้ดูตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
แต่เล็กอะเล็กก็ได้ปลาไซโลอยู่นะ เล็กได้มาสองตัว วันนี้ก็เป็นหน้าเป็นตาเลยอะ <laughs> ขิงขิงขิง
หัวทิ่มลงน้ำไปเลยวันนี้
<laughs> แบบโอ้โห
รู้งี้อะกลัวไม่ช่วยลงไว้ก็ดีแล้วแหมให้ปลาหลุดแต่ก็ดีแล้ว
<laughs> โอเคก็
โอเควันนี้ก็คงจากลาไปเท่านี้นะครับเพราะว่าอากาศร้อนไม่ไหวเดี๋ยวฮีท นะ
ร้อนมากๆ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้านิกอาร์มันโด้ด้วยแล้วกันครับทุกช่องทางที่มันสามารถจะเตือนแล้วก็เอาไว้ชมกันได้นะครับ โอเควันนี้จากลาไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ